อ้าวเดี๋ยวูดเลยเอาเองพี่เองาต้องรบกวนที่วันนี้อาจไม่ได้รบกวการทางโรงเรียนเไม่อจะพกต้องอกหาคแนด้วยกกนครบไฮเดรกนคา่เพาะที่ปนี้ต้องถ่ายทอดสดแล้วก็เลยต้องออกกัดไม่ได้ดไม่ได้ มันคิดว่าร้อนอ่ะไม่ใช่สระรายโอกาสมันเขาเรียกคนเราเรียกกันตรงๆโอเคนะตรงหมายที่หานี่กับออนี่หาที่ตรงๆครับบอกคะแนนโบยไม่ได้กินกับป้ากินนะเขาบอกว่า <laughs> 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 <laughs>

پيٽي ڊو ڀان

来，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 来。